คลิปนี้จะสอนวิธีการเปลี่ยนเลนส์กระจกข้างของ Toyota Mighty X จะเปลี่ยนเฉพาะเลนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหูช้างนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นก็ใช้งบประมาณ 200-500 บาทนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนหูช้างด้วยนะครับ ทั้งชุดเนี่ยมากกว่า 500 บาทแน่นอนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาแล้วครับ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายครับ จะมีน็อตอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยครับ ขันน็อตแค่ตัวเดียวครับ จากนั้นเราก็สามารถถอดเลนส์กระจกออกได้เลยนะครับ โดยวิธีถอดนะครับ เราต้องง้างกระจกนะครับ ให้ด้านบนมันเยื้องออกมานะครับ เนี่ยถอดน็อตตัวนี้ออกมานะครับ กดด้านล่างเข้าไปแล้วก็ให้บนเยื้องออกมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่เยื้องออกมามันจะดึงไม่ออกเพราะมันจะไปติดตรง หูช้างนะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่2อันนะครับ ซ้ายและขวานะครับ จะเป็นสลัก 2อันนะครับ เป็นแบบเลื่อน ขึ้นออกเลื่อนลงล็อกนะครับ ตอนใส่กลับไปครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับ พยายามปรับองศาของกระจกให้ด้านล่างเข้าไปลึกๆ แล้วด้านบนนะครับออกมาลึกๆ เพื่อที่จะได้สอดกระจกลงได้ไม่ติดตรงหัวช้างนะครับ นี่เดือยตัวนี้ครับ มีเดือยแค่นี้เองครับ 2ตัวนะครับ อย่างงัดนะครับ อย่าดึงออกมาตรงๆนะครับ ให้สไลด์ขึ้นนะครับ ถ้าไปดึงออกเลยอาจจะทำให้เดือย2ตัวนี้หักได้นะครับ อันนี้ก็คือจะงานใหญ่นะครับ ถ้ามันหัก สไลด์ขึ้นลงแบบนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จนะครับ นี่มาดูผลงานครับ นี่เหมือนใหม่เลยนะครับ อันเก่าเราก็ถอดออกมา ใส่ก็ทำเหมือนตอนถอดนะครับ จากสไลด์ขึ้นกลายเป็นสไลด์ลงนะครับ แล้วก็ขันน็อตด้านล่างก็เสร็จพิธีนะครับ งบประหยัดนะครับ